พูดญี่ปุ่นเก่ง พูดญี่ปุ่นคล่อง ต้องฝึกพูดญี่ปุ่นทุกวันนะครับ เซย์เก่งนะครับ จากเพจภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ by เซย์เก่งนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงคำว่าทิ้งนะครับ ใช่ไหม การปล่อยมือครับ การทิ้งของที่ไม่ดีออกไปครับ เอาของที่ไม่ดีออกจากชีวิตของตัวเองครับ แล้วก็ใส่ของที่ดีเข้ามาครับ เป็นเหมือนของกฎการ replace ใช่ไหมครับ ก็คือแทนที่กฎการแทนที่ โดยการเอาของที่ไม่ดีครับออกไป แล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ การเรียนรู้ทักษะใหม่ก็เหมือนกันครับ โดยเฉพาะการเรียนรู้เช่น การเรียนรู้ทักษะเล่นเปียโนนะครับ การร้องเพลงก็ดีครับ การฝึกภาษาอังกฤษ การฝึกภาษาญี่ปุ่นก็ดีครับ มันต้องมีเวลาให้ใช่ไหมครับ หรือไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยใช่ไหมนะครับ หลายคนต้องส่งลูกไปเรียนว่ายน้ำนะครับ ทุก อ่า วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ต้องส่งลูกไปเรียนเปียโนครับ ทุกเย็นใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ มันเป็นการฝึกฝน การเป็น อ่า ฝึกฝนทักษะใหม่ๆใช่ไหมครับ มันต้องทิ้งนะ เวลาอย่างอื่นออกไปครับ แล้วก็เอาเวลาที่เราต้องการทักษะใหม่ครับมาใส่แทนใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงเป็นคำว่าการทิ้งบางสิ่งบางอย่างครับ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะใช้คำว่าเทปานาสึนะครับ มาดูกันนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ครับ และมีประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สเรียนที่เปิดสอนอยู่นะครับ เป็นคอร์สเรียนพูดญี่ปุ่นสำหรับคนทำงานนะครับ เรียนตัวต่อตัวนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ออนไลน์ผ่านซูมนะครับ เริ่มจากศูนย์ก็เรียนได้นะครับ ราคาปกตินะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พิเศษเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เรียนสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ สี่สิบ นาที เรียนประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ สนใจนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ สาม เดือนเปลี่ยนชีวิตแน่นอนครับ เทบานาสุนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเราพูดว่าเทบานาสุนะครับ ถ้าดู ตรงตามตัวคันจินะครับ ใช่ไหม เทฮานาสุ เทฮานาสุครับ แต่ออกเสียงว่าเป็นเทบานาสุนี่ เทบานาสุคือตัวนี้ คือการปล่อยมือครับ ตรงตัวเลยนะครับ เทบานาสุนะครับ ตัวคันจิคือเทกับฮานาสุ เทบานาสุคือปล่อยมือครับ ต้องยอมทิ้งมันไปครับ ต้องยอมให้มันออกไปจากชีวิตของเรานะครับ เปรียบเทียบได้กับการเรียนภาษาก็เหมือนกันครับ เราต้องทิ้งเวลาที่ที่ทำรบกวนชีวิตของเรานะ ทำให้เราไม่ไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เช่น เวลาดูทีวีเยอะเกินไปใช่ไหมครับ ดู Netflix เยอะเกินไปครับ ดูละครซีรีส์เกาหลีเกาหลีครับ เล่นแต่ Facebook TikTok เยอะเกินไปครับ ทำให้เราไม่สามารถจัดเวลานะครับ มาฝึกฝนครับ ทักษะการพูดภาษาญี่ปุ่นได้สักทีนะครับ หลายคนนะ คนไทยนะครับ โอ้โห แบบลงทุนน้อยมากครับ แต่อยากได้เยอะๆใช่ไหมครับ เนี่ยมีเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นวันละชั่วโมงเดียวเนี่ยครับ ไม่มีเวลาแล้วนะครับ บอกเลยครับว่าไม่เก่งครับ คุณจะไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปจะไม่ได้เลยนะจะไม่ได้แล้วก็จะมาโทษตัวเองว่าฉันโง่หรือเปล่าทำไมฉันจำไม่ได้นะครับนะฉันหัวไม่ดีนะฉันท้อแท้อ่ะคุณให้สัปดาห์ละชั่วโมงอ่ะมันจะพูดได้ยังไงใช่ไหมครับเหมือนเรียนร้องเพลงสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงครับคุณจะร้องเพลงเก่งร้องเพลงไพเราะได้ยังไงครับใช่ไหมครับไม่มีทางจะเป็นไปได้ครับเพื่อนผมนะครับเป็นคนเกาหลีนะครับก็ร้องเพลงเป็นประจำนะครับก็บอกว่านะครับเนี่ย เออไม่ใช่ร้องเพลงเป็นประจำเพื่อนผมคนเกาหลีนะครับก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นนะฝึกวันละหกชั่วโมงนะครับ ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นวันละหกชั่วโมงนะครับใช่ไหมตอนนี้คือสอบได้ เอ็น หนึ่ง แล้วนะครับแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากใช่ไหมครับถ้าเราไม่ยอมทุ่มเทครับมากขนาดนี้ครับไม่เราไม่สามารถที่จะอ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นได้เก่งแน่นอนนะครับนั้นต้องทิ้งครับเวลาครับทิ้งกิจกรรมครับทิ้งชีวิตเดิมบางสิ่งออกไปนะครับเพื่อเราจะสามารถมาฝึกซ้อมนะครับภาษาญี่ปุ่นได้นะครับมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับ手放すเนี่ย ครับก็คืออย่างเช่นคำว่านะครับโดยเตะ なおしたらいいのかわからなかったとしてもนะครับอ่าとしてもその人は問題を手放すことができませんね。はい。どうやって直したらいいのかคือไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรใช่ไหมครับโดยเตะคือวิธีการใช่ไหมครับนาโอชิตาระอิโนกะคือไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรครับนาโอชิตาระอิ นาโอสุนะครับนาโอชินะครับแปลว่าแก้ไขใช่ไหมครับโดยเตะนาโอชิตาระอิโนกะครับนะวะครานาคัตตะนะครับอ่าไม่รู้ครับวะคราคัตตะโตชิเตโมนะครับอ่าครับไม่รู้ว่า จะแก้ไขด้วยวิธีการอย่างไรดีครับสโนอิโตะว่าคนนั้นก็คือ มนไดโอฮานาสึเทบานาสุโคโตะกาดิกิมาเซนคนนั้นก็คือไม่สามารถที่จะทิ้งปัญหาไปได้ใช่ไหม เนี่ยคนเนี้ยไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหา ยังไงดีครับคิดอยู่นั่นแหละนะครับโอ้กุ้มใจครับหน้าเครียดหน้าแดงหน้าดำเนี่ยครับมันต้องเรียนรู้จะเทบานาสุครับทิ้งปัญหาไปครับใช่ไหมปล่อยวางครับเกิดอะไรก็ช่างมันครับจะแบกปัญหาไว้ทำไมครับนะครับต้องทิ้งปัญหาครับแล้วก็ไปเอาสิ่งใหม่ใช่ไหมครับต้องมีกฎของการ replacement ครับกฎของการแทนที่ใช่ไหมครับนะเทบานาสึก็คือต้องทิ้งนะทิ้งปัญหาทิ้งชีวิตเดิมอย่าไปคิดเรื่องแต่ปัญหาครับเอาสิ่งใหม่เข้ามาใช่ไหมครับใช่ไหมนะครับแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นครับถ้าเราอินพุตเฉพาะเรื่องปัญหาเรื่องแง่ลบชีวิตจะดีได้ยังไงใช่ไหมต้องอินพุตสิ่งดีๆเข้ามาครับเพราะว่าความคิดไอเดียชีวิตของเราเป็นผลผลิตจากความคิดใช่ไหมครับอินพุตสิ่งไม่ดีครับเอาพุตก็มาเป็นสิ่งไม่ดีครับดังนั้นต้องเทบานาสึทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไปทิ้งปัญหานะบางสิ่งบางอย่างครับปัญหาบางอย่างมันมันแก้ตรงนี้ไม่ได้ครับมันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับในการเยียวยาจิตใจนะครับ ด้วยนะครับ หรือคำว่านะครับนี่素晴らしいお話は手放す技術のことねはい素晴らしいお話คือเรื่องที่มันสุดยอดมากเลยนะ素晴らしいก็คือแบบอ๋อ素晴らしいですねก็คือมันสุดยอดเรื่องที่มันสุดยอดก็คือว่าเทคนิคการทิ้งใช่ไหมครับเทปนาสึกิจิสึก็คือเป็นเทคนิคเรื่องการทิ้งนะครับ ผมฟังรายการวิทยุญี่ปุ่นเป็นประจำนะครับมีช่องหนึ่งเขาชื่อช่องว่าครับเทบะเทบานาเทบานาชิราจิโอเลยนะครับใช่ไหมเป็นช่องรายการที่จัดเกี่ยวกับเรื่องการทิ้งทิ้งข้าวทิ้งของทิ้งเวลาที่สูญเปล่านะครับ ครับจัดมาเขาทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วพูด topic ทุกวันเลยครับเป็นเรื่องใหม่นะครับก็คือเป้าหมายคือต้องทิ้งสิ่งที่ไม่ดีรอบข้างชีวิตออกไปนะครับแล้วก็ชีวิตเราก็จะ รายล้อมจากสิ่งที่ดีใช่ไหมครับทิ้งเวลาที่สูญเปล่าไปนะครับ ทิ้งเรื่องที่ไม่จำเป็นไปครับของที่ไม่ใช้ก็ก็ต้องทิ้งไปเงี้ยครับเพื่อตัวเองจะได้เป็น minimalist ใช่ไหมครับเป็นคนที่ ครับมีน้อยแต่เหมือนที่จะมีมากใช่ไหมครับเนี่ยเป็นเทคนิคนะครับเป็นกิจุสึนะครับครับที่เราจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นครับเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับเนี่ยครับอันไหนที่เขาว่าดีแล้วก็มาต่อยอดมาใช้ต่อใช่ไหมครับ手放す技術ก็คือว่าเทคนิคการการทิ้งข้าวทิ้งของครับทิ้งสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเป็นต้นนะครับ หรือคำนี้นะครับโอ้โหคำนี้ดีมากนะครับ มัจจิคังโนะมุดาโอเทบานาสึครับก็คือคือทิ้งเวลารอคอยที่เปล่าประโยชน์ไปใช่ไหมครับวันนี้ก็ฟังรายการที่พูดเมื่อสักครู่แล้วใช่ไหมครับหลายครั้งก็ ฆ่าเวลาใช่ไหมครับนั่งเล่นเกมโอ้โหเวลาที่เราต้องรอนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับเวลามันมันต้องมีถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ครับมันต้อง มันต้องเวลาต้องเช่นเวลาต้องรอรถไฟครับเวลารอรถแท็กซี่ครับบางครั้งเวลารอรถบัสต้องเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับกว่ารถจะออกครับหรือว่าจะไปที่ไหนครับ ช่วงระหว่างรอนะครับใช่ไหมครับเราต้อง อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยให้มันสูญเปล่าใช่ไหมเล่นเกมฆ่าเวลาใช่ไหมครับคนนี้ก็บอกว่าเนี่ย วิธีแก้นะครับ ละทิ้งนะครับการใช้เวลาที่เปล่าประโยชน์ระหว่างรอคอยนะเขาหนึ่งคือไปเดินเล่นใช่ไหมครับเดินเล่นคือได้สุขภาพด้วยครับคิดคอนเทนต์ได้ด้วยครับเจอสิ่งใหม่ได้ด้วยใช่ไหมครับสองนะครับ เวลาที่ต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างครับอย่าทิ้งอย่าปล่อยให้เป็นศูนย์เปล่าครับต้องอะไรครับเอามาเรียนครับใช่ไหมมาเรียนหนังสือครับอ่าโดยเฉพาะ เราที่เรียนภาษาญี่ปุ่นกันอยู่ใช่ไหมครับที่จริงเรามีเวลาเยอะมากเลยนะใช่ไหมครับผมเคยแนะนำนักเรียนหลายคนใช่ไหมครับขณะนั่งรอนะครับก็อย่าไปเล่นอย่างอื่นครับมาท่องภาษาญี่ปุ่นดูครับอย่างเช่นขณะขึ้นรถไฟนะครับไปทำงานนะครับนั่งรถก็ดีนะครับขับรถก็ดีครับเปลี่ยนห้องอ่ารถยนต์เราเป็นสัมมนาภาษาญี่ปุ่นครับใช่ไหมฝึกพูดอยู่คนเดียวฝึกใช้ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับจริงเรามีเวลากับตัวได้ตลอดเวลานะครับคือเราได้เปรียบนะครับกว่าการฝึกทักษะหลายอย่างนะครับลองคิดดีๆนะครับอย่างเช่นคนที่ฝึกทักษะกีตาร์ครับคนฝึกทักษะเปียโนเนี่ยเขามีเวลาอยู่หน้าเปียโนครับจำกัดใช่ไหม ใช่ไหมครับเพราะอุปกรณ์ก็คือเปียโนครับยกไปไหนระหว่างเดินทางได้ไหมครับยากใช่ไหมครับยกกีตาร์ขณะเล่นกีตาร์ขณะขับรถได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ปากของเรานะติดกับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเราใช้ปากของเราตอนไหนก็ได้ในการฝึกพูดนะนะเป็นข้อดีครับได้เปรียบกว่าการฝึกทุกทักษะนะเพราะปากกับหูครับอยู่ติดตัวเราใช่ไหมครับปากก็เป็นเหมือนลำโพงออกมาใช่ไหมหูแล้วก็ฟังใช่ไหมครับแล้วก็พูดนะครับได้ยินเสียงตัวเองฝึกเสียงตัวเองใช่ไหมขับรถก็พูดได้ใช่ไหมหลับตาก็ยังพูดได้เลย <laughs> ใช่ไหมครับดังนั้นเราสามารถฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นได้ตลอดเวลานะครับคนที่บอกว่า ไม่มีเวลาฝึกเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับแสดงว่า ไม่เก็ตไม่เข้าใจครับไม่มีความคิดสร้างสรรค์เรื่องการจัดเวลาเอาเสียเหลือเกินนะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่โอเคไหมครับที่เราจะจัดเวลาอย่างดีนะนะครับทุกเวลานะครับเป็นการฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นนั่นเองครับต้องยอมทิ้งนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพื่อแลกเอาทักษะใหม่ให้ได้นะครับหรือนะครับคำว่าวัตาชิวะดนนะโคโตกะเตโมสโนเอโอเทมานะสึโคโตวะชิมาเซ็นเนี่ยนะครับวัตาชิวะดนนะโคโตกะเตโมครับไม่ว่าฉันจะเจออะไรก็ตามนะครับสโนเอโอเทเทเทบานาสึนะโคโตวะชิมาเซ็นก็จะไม่ทิ้งรูปภาพนี้เป็นอันขาดใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คนนี้ก็เห็นความสำคัญใช่ไหมครับว่าเนี่ยไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตก็จะไม่ทิ้งรูปภาพนี้เป็นอันขาดนะครับครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องคำว่าเทบานาสึนะครับก็คือการทิ้งนะบางสิ่งบางอย่างครับ ที่จริงมันหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับถ้าเราคิดแล้วคิดอีกนะครับเราจะรู้ว่าเราต้องทิ้งอะไรมากมายใช่ไหมครับเพื่อให้ชีวิตเราคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับมีเวลานะครับในการฝึกทักษะนะครับฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นให้มากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้จึงเสนอคำว่าเทบานาสึนะครับลองไปทบทวนนะครับฝึกทุกวันนะครับแล้วเราจะเก่งนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้เสนอคำว่าเทบานาสึก็คือการละทิ้งนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีออกไปนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับให้มัตตาเน